ห้าอย่างนะครับที่ผู้เป็นภรรยาอยากบอกกับสามีทุกคนนะครับ คนที่เป็นคู่ชีวิตกันนะครับ บางครั้งดูเหมือนสนิทสนมกัน แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะคุยด้วยกันได้ทุกเรื่องนะครับ บางครั้งก็มีแบบคำบางคำหรือประโยคบางประโยคที่ภรรยาเนี่ยอยากบอกกับสามี แต่ก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ แล้วก็นี่คือ ห้า อย่างที่อยากจะบอกแต่ไม่กล้าบอกตรงๆนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองบ้างนะครับ ก็คือเป็นคำที่ภรรยาทุกคนอยากจะบอกกับสามี เพราะว่าเขาเป็นห่วงสุขภาพ อยากจะอยู่ด้วยกันนานๆ อยากจะใช้ชีวิตคู่กันนานๆ ถ้าเกิดเอาแต่ทำงาน เอาแต่เครียด แล้วจนสุขภาพมีปัญหา ก็จะต้องเอาเงินที่หามาได้เนี่ยเอาไปให้หมอ อยากให้แบบว่าออกกำลังกายบ้าง กินอาหารคลีนบ้าง ควบคุมอาหารบ้าง แล้วก็พักผ่อนบ้างนะครับ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตด้วยกันนานๆตลอดไปนะครับข้อสองคือปฏิบัติกับฉันด้วยความอ่อนโยนนะครับ ก็คือถ้าฉันทำอะไรผิดไปเนี่ยก็คือสอนด้วยความอ่อนโยน สอนด้วยความนุ่มนวล ฉันเนี่ยก็เหมือนกับกระดูกซี่โครงนะครับ มันคอยห่อหุ้มตรงหัวใจนะครับ บางครั้งก็มันงอได้แต่งอได้ไม่มาก ถ้างอแรงๆมันก็หักได้นะครับ ฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเสมอตามที่สามีต้องการบอกด้วยความอ่อนโยนตรงๆนะครับ โดยเฉพาะการที่แสดงให้ดูเป็นตัวอย่าง การใช้คำพูดที่รุนแรงเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ การที่จะเปลี่ยนคนได้เนี่ยก็คือต้องใช้ความรักความอ่อนโยนที่จะเปลี่ยนทำให้คนคนหนึ่งดีได้นะครับ ข้อสามครับ บางครั้งฉันทำตัวงี่เง่าก็ไม่ต้องโกรธฉันนะครับ ก็จะมีบางเวลานะครับที่ภรรยาแบบว่าทำตัวงี่เง่าขี้งอน บางทีก็ขี้วีนนะครับ ก็ให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำ ก็แค่กอดบอกรักนะครับ ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องดราม่า ไม่ต้องอะไรมากนะครับ เพราะบางครั้งมันก็มีบางช่วงที่เป็นฮอร์โมน หรือเหนื่อยล้าจากการทำงานนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่าพฤติกรรมทุกอย่างที่ทำทำเพราะรักหมดเลย แค่ต้องการความสนใจ แค่ต้องการให้เอาใจใส่มากขึ้นนะครับ แค่กอดแค่อะไรแค่นี้ก็หายแล้วครับข้อที่สี่นะครับก็คืออย่านอกใจฉันอย่าทิ้งฉันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ภรรยาทุกคนกลัวที่สุดในชีวิตก็คือว่าการที่สามีเนี่ยนอกใจหรือมีคนอื่นนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาเริ่มเข้ามาอยากจะเป็นคู่ชีวิตสามีเนี่ยเขาฝากทั้งชีวิตไว้แล้ว ถ้าเกิดเขารู้ว่าสามีจะอยากมีคนอื่น หรืออยากจะนอกใจเนี่ยเขาไม่มาอยู่ในชีวิตตั้งแต่แรกแล้วครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอยากอยู่กับเราทุกวัน อยากอยู่ทุกเวลา อยากดูแลกันและกัน อยากให้สามีดูแล แล้วก็อยากให้สามีเนี่ยอยู่จนจนแก่เฒ่า และมันเจ็บปวดที่สุดนะครับ ถ้าเกิดต้องเห็นเนี่ยสามีต้องไปอยู่กับคนอื่น หรือสามีจะต้องไปดูแลคนอื่นนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ไม่มีสามีเนี่ยเขาก็เหงา เขาก็รู้สึกไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ภรรยาอยากจะบอกมากที่สุดเลย ข้อห้านะครับ เห็นอกเห็นใจบ้างนะครับ เวลาฉันบกพร่องกับหน้าที่นะครับ บางครั้งเนี่ยฉันก็ต้องมีงานหลายอย่างที่ต้องทำ บางครั้งต้องทำงานหาเงินช่วยครอบครัว บางครั้งต้องมีงานบ้าน ต้องดูแลลูก ทำกับข้าว ดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม ก็มีบ้างที่แบบว่าจนไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วก็เหนื่อย บางครั้งแบบสามีต้องการให้มอบความสุขให้ ก็ไม่มีแรงก็จะต้องการเวลาพักผ่อนให้มากกว่า ก็อยากให้สามีให้อภัยตรงนี้แค่บ้านรกลูกดื้อนะครับก็เหนื่อยแล้วนะครับถ้าเกิดสามีมาซ้ำเติมมาโกรธกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยก็จะทำให้ภรรยาทุกคนเนี่ยเหนื่อยมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือขอแค่ความเห็นอกเห็นใจว่าเขาก็คนไม่ใช่หุ่นยนต์ก็ต้องการพักผ่อนก็ต้องการคลายเครียดบ้างนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งทั้งหมดนะครับที่ภรรยาเนี่ยส่วนใหญ่อยากจะบอกแต่ไม่รู้จะบอกยังไงตรงๆนะครับใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่ฉันต้องการอยากจะบอกกับสามีโดยตรงก็แชร์ไปได้เลยแล้วก็คอมเมนต์ว่ามีประโยคไหนมีคำพูดไหนที่อยากจะบอกสามีเพิ่มเติมนะครับเผื่อผมจะได้ทำคลิปให้นะครับเพื่อว่าทำให้ชีวิตครอบครัวของแต่ละคนเนี่ยได้นานๆนะครับเพราะผมเชื่อว่ารากฐานสำคัญที่สุดของสังคมคือคือครอบครัวที่อบอุ่นและก็ยั่งยืนนะครับ รักและห่วงใย Coach Adinan